สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ กับรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ณัฐรีบมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ช่วงนี้เรามีดอกเบี้ยลดโดนใจนะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยถูกๆเลยนะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกสุดๆเลยนะ ได้รถสภาพสวยๆนะคะ ปีใหม่ไมล์หลักหมื่นนะ แล้วก็ตัวท็อปไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะ ห้ามพลาดรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าตัวท็อปนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะ ใครที่หารถสเปคนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าสเปคนี้นะ นานๆเข้ามาทีแล้วรถมาไวไปไวด้วยนะคะ สนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะ ติดต่อมาหาณัฐได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลย เจ็ดกไก่มม้าสามหกสามแปด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ลูกค้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ลูกค้ารอบคันเนี่ยสวยๆ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนหรือว่ารอยบุบเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะสำหรับล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ลูกค้าช่วงล่างของรถนะสภาพนะคะเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าจุด mark แต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะ รอยซีลเดิมๆ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้นะ คันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวาง ซึ่งรถหน่วยงานเนี่ย การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลย built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ มือจับประตูสี่ด้าน เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยเลยนะคันนี้นะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคันนี้รู้สึกว่าแค่ล้างขัดสีเนี่ยก็พร้อมตั้งขายแล้วนะคะ เพราะว่าสวยจริงๆนะคันนี้แทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ ภายในเนี่ยตกแต่งเป็นโทนสีดำนะ ติดฟิล์ม สาม เอ็ม นะคะ ลูกค้าได้เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม เลยนะแค่ราคาฟิล์มเนี่ยก็คือ สามสี่ พันแล้วนะคะ ลูกค้าอันนี้คือติดให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะมือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะ กุญแจ keyless start มือนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ มีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะ คันนี้สภาพพวงมาลัยเนี่ยสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ ลูกค้า สตาร์ทรถให้ดูเลย อ่า มาดูเลยนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะลูกค้า นี่รอชม ไมล์เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนจอเดิมโรงงานเลยนะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี ได้เลยนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสเนาะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะแอร์นะเป็นแอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงด้านข้างให้ด้วยนะคะ สภาพภายในสวยๆเลยนะแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะคันนี้ภายในเป็นโทนสีดำฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะฝ้าสวยๆที่บังแดดหนึ่งฝั่งเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะสำหรับเบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะลูกค้าเบาะนะคะสวยๆเลยไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะ สภาพสวยๆเลยการันตีคันนี้ให้เลยนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เราการันตีโครงสร้างให้เลย ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้า body กว้างๆนั่งสบายๆมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะ นี่เบาะตรงกลาง ดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับตัว V นะคะ ลูกค้าพับเบาะได้นะ คันนี้นะคะเขาเป็นตัวท็อปสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ มีม่านหลังม่านกันแดดด้านหลังให้ด้วยนะ แล้วก็วิธีพับเบาะนะคะ ลูกค้าพับด้านข้างได้เลยนะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่สามารถพับเบาะได้นะ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่เป็นตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ที่สามารถพับเบาะได้นะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันมาได้เลยนะ เพราะว่าสเปคนี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอนเป็นตัวท็อปสุดของ Altis เลยนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามนะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ มีกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเป็นตัว หนึ่งจุดแปด วี นะคะ ตัวท็อปสุดของ Altis เลย รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะ บอดี้กว้างๆ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ให้ดูโครงสร้างด้านหลังนะ โครงสร้างด้านหลังเนี่ยคานนะคะ คานหลังเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนใดๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะ รอยซีลเดิมจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไว้ใจเพชรยนต์เลยนะ เราคัดเกรด เอ ทุกคันนะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย ขอบยางเดิมๆนะคะ จิกลงไปเนี่ยเห็นรอยเล็บเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านท้ายกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ คันนี้นะสภาพสวยจริงนะคะ ลูกค้ารอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการบุบหรือการเฉี่ยวชนเลยนะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นัดรีบมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ ใครที่สนใจนะรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอโทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลยนะ นัดยินดีให้บริการนะคะ ภาษีของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าหมดนู่นเลยนะ กรกฎาคมปี หกเจ็ด นะคะ ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะ คันนี้สภาพสวยเลยนะคะ สนใจห้ามพลาดนะ เพราะว่าสเปคนี้นะคะ นานๆจะเข้ามาทีเนาะเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่มองหาอยู่รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ มาไวไปไวแน่นอน เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ มาชมภายในห้องเครื่องยนต์กันเลยนะ สภาพเดิมๆ สวยๆนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ลูกค้าเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ สวยๆเลยนะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะคะสำหรับคานหน้ารถนะคะ ให้ดูคานหน้ารถด้านในเนี่ยเดิมๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ พาร์ทอะไรมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ คานหน้าหม้อน้ำตรงๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ สภาพสวยเลยคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รอยซีลเดิมจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย แก้มด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีรอยไขนะ คันนี้สภาพสวยเลยนะคะ ตาปั๊มโตโยต้าตรงฝากระโปรงมีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะ รับรองว่าคันนี้นะคะ คุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลย ใครได้ไปนะ รับรองว่าไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ ใครที่สนใจนะมองหารถสเปคนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะ กับรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะ ค่าตัวของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะเริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะ สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้นะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ หรือเข้ามาดูรถจริงกันได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ